เฮ้ย มาแล้วเหรอ วายวายวายเฮ้ย ว้าย มาเร็วจังอะ เฮ้ย เร็วเกิน เร็วเกิน คุณกรณ์อยู่นี่ไง ยังไม่ได้เป็นแอดมินหรอจ๊ะเอ้ยทำไมไม่เป็นอ่ะ เฮ้ย มาแล้วเหรอเอ้ย เย่มากันแล้วว้าย วันนี้ เปิดไลฟ์ฮาเพราะว่า อะไร <laughs> รู้กันอยู่ <laughs> ตามนั้น แป๊บนึงทุกคนขอปิดไมค์สักครู่นึงนะ ไปส่งยศให้คุณกรณ์อยู่นะอยู่นี่ไงก่อนนะ แป๊บหนึ่ง โอเค กลับมาแล้วทุกคน เย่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 เมื่อกี้ไปปรับมานะ เฮ้ย เพลงหายเลยอะ รับไม่ได้ เปิดเพลงใหม่ เอิม ทำไมค้าง เฮ้ย อย่าบอกนะค้างอ่ะ ไม่เอานะ โอเค ไม่ค้างนะ ไม่ค้างก็บ้าแล้ว แป๊บหนึ่งนะ คือตอนเนี้ยมันค้าง อ้าย ทุกคน เอาหายค้างแล้ว อะไรนะ เพลงเป็นอะไร อะไรอะ บ้า เพลงก็ไม่ได้เป็นไรนะ บ้าหรือเปล่าเอ้ยคิดมาก เพลงออกจากชิวออกทำไมอ่ะเสียงแสบไปแล้วเหรอ เอ๊ะ ไม่จริงอ่ะ มั่วเปล่า มั่วหรือเปล่า เพลงเป็นอะไรอยู่ปวดตับปวดตับ คืออย่างวะเนี่ย เพลงเป็นอะไรอยู่ๆก็ตับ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  ไม่รู้ ไม่รู้ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมันเลยออกจากขอบอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยปรับผิดเหรอ เฮ้ย เราเผลอไปทำอะไรหรือเปล่าทำไมมันเลยออกจาก อันนั้นขนาดนั้นน่ะ ทำไมมันเลยออกจากเส้นขอบที่เรากำหนดไว้ได้ขนาดนั้นนะ คุณพี่พิมพ์ยาวเกินกำหนดหรือเปล่า เดี๋ยวมาสักครู่ ไม่ต้องโมฮ่าฮ่าเดี๋ยวระวังโดนกินตับเด้อวิกำลังเข้าแล้ว ฮะ เพลงแตกลองอีโมจิร้องไห้หน้าม่วง จริงเหรอเพลงแปลกเหรอแต่ตอนนี้คือแอปไลฟ์เป็นอะไรไม่รู้แอปไลฟ์คือตอนนี้ มันคือคนดู0 คน แล้วใครมาดูไลฟ์ฉันอยู่ใครมาพิมพ์ไลฟ์ฉันอยู่เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ ขอร้องอย่าพิมพ์ยาวได้ปะ คือแบบมันทะลุอ่ะมันทะลุขอบไปเห็นไหมอย่าพิมพ์ยาวเถอะขอร้องขี้เกียจปรับ คือว่าจะปรับได้มันใช้เวลาแสนทรมานนะขอร้อง แล้วจะพิมพ์ฮ่าฮ่ายาวดีวายวายวาย <laughs> วายไม่ยาวพอวาย อีโมจิ2 นิ้วขอบคุณสำหรับอีโมจิ2 นิ้ว ชีวิตมันรันทด ทำไมแอปไลท์มันบั๊กหรอทำไมมันขึ้นคนดู0 คนแล้วเนี่ยเฮ้ยใครเข้ามาดูแล้วไม่ยอมกด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขอร้องเดี๋ยวแบนเลยแป๊บเดี๋ยวไปแบนเฮ้ยแบนเดี๋ยวต้องไปตั้งกฎและห้ามส่งอีโมจิเกิน3 ตัว เอาเลย ใครส่งเกิน3 ตัวปิวแน่ เตือนเกาะเดี๋ยวต้องไปตั้งกฎไลค์ละไม่ไหวแล้ว ทำอะไรกันไม่รู้เรื่อง ก็บอกห้ามก็ยังจะทำ ใครเข้ามาดูแล้วไม่กดไลค์ฮะ เดี๋ยวกินหัวเข้าไปเลยแบบอ้าว ก็เกมช้ามากเลยอะ คือมันยังเหลือขีดอะขีดตีดตีดอะ เฮ้ย มาแล้วทุกคน เย้ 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 เราไปปรับหน้าจอไลฟ์มาใหม่ด้วย ได้นะครับ ไปแอบเล่นมาอีกแล้ว นี่ได้ปืนแล้ว ไม่โดนหรอก เหยื่อของเรา ทำไมโปเกมอนหายไปไหนหมดอ่ะ เฮ้ย โปเกมอนหายไปไหนหมดอ่ะ เกมชอบบั๊กบ่อยมากเลย แป๊บหนึ่งนะ ทำไมคนดูหายล่ะ มันบั๊กหรือเปล่า อ้าว มีแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ของที่ถูก บอสที่ถูกที่สุดเท่าที่เราจะขาย นั่นคือบอสตัวละ 500 นี่เต็มบ้านเลย มีหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด ตัวต่อไปจะเป็นตัวที่ 10 ไป ไปล่า เพลงแบบมันดั ไปเบาไปอะไรบอกได้นะคะ เดี๋ยวไปปรับ เอากระสุนเหลือศูนย์ เฮ้ยเล่นเยอะไปหน่อยปรับก่อน นะครับ อืม อ๋อใช่แบบนี้ อืมใช่ ใช่ แค่นี้เขาก็ต้องสอง อ๋อ สัก 30-40 อันน่ะ มันไม่มันอ่ะ อัน ทำไมมันกระตุกอย่างเงี้ย งงอ่ะ อ้าวเอ๊ะเมื่อกี้อะไร หึ อ๋อใช่ ในตัวนี้มันมีกระสุนให้คราฟไว้นี่เนาะ แต่มันยังไม่มีปืนให้คราฟใช่ปะเออ อันเดียวก็ได้แหละ ไม่แคร์ ทำไมไม่เห็นอ่ะ เอ้ย จะมองตอนคราฟโอ้โห คราฟนานแน่เลย ใช่ปะ ทุกคนอืดมากเลยอ่ะ เออตอนนี้ยังอยู่จริงปะเนี่ยทำไมรู้สึก แชทมันเงียบเหงาเหงาเงียบ แล้วทำไม คุณผู้ดูแลเราหายไปแล้ว อุตส่าห์ตั้งให้เดี๋ยวปลดเลยนี่ หายได้ยังไงคือแบบ ไม่มีใครอยู่เลยจริงเหรอเฮ้ย20 นาทีเราจะไปแล้วนะ คือเราจะจบไลฟ์เร็วเพราะว่า มีข้าวรอเราอยู่ ปาไป10 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราเล่นสัก5 นาทีแล้วก็ พูดคุยต่อ <laughs> ตามนั้น ไม่นานอะ ถ้าเราไม่ใช้ปืนมันจะเป็นไรไหม เป็นหรอกมั้ง ขี้เกียจอะไปตีบอสให้ได้ก่อนดีกว่า หอกไว้ ไว้ดี หอกมันใช้โลหะแสดงว่ามันต้องซ่อมด้วยโลหะใช่ปะ นั่นแหละ ไม่มีโลหะช่างมันละกัน ไปดีกว่า เฮ้ย ไม่มีใครอยู่แล้วจริงเหรอ ไลฟ์แล้วดีไหมเนี่ย ปิดไลฟ์แล้วไปคุยกับเพื่อนเลยดีไหม แบบบิดเลย วันนี้ขอบิดเลย อย่างนี้เลยไหม จับบอสให้ได้ก่อนละกัน ถ้าบอสยังอยู่อะนะ ทำไมเกมมันดูโล่งแปลกๆ มันโล่งแปลกๆ ทุกคนเป็นเกย์ใส่เราอีกแล้วอะ ไม่รับได้ไหมอะ ไม่รับแล้วกันเนาะ บิดเลย ใครโทรมาไม่สน ไลฟ์อยู่ว้าย เปิดจอดีกว่า เดี๋ยวต้องไปปรับอะไร ดูดิ ดูทำกันดิ โอ้ย ไปแล้ว บาย ว่า วันนี้ไลฟ์หน่อย วันนี้ เอ้ย หน่อยคืออะไรวะ วันนี้ไลฟ์นิดเดียวนะครับผม ไว้เจอกันพรุ่งนี้ เพราะว่า มากเลยนะ วันไหนที่เราอยากไลฟ์แบบเป็นชั่วโมง เดี๋ยวเรา